ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราพบว่าการรักษาพยาบาลผู้ป่วยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมาก การแพทย์ทันสมัยมากขึ้น สอดคล้องไปกับสมรรถนะหลักของคณะแพทยศาสตร์ที่มีความสามารถและมีความเชี่ยวชาญสูงในการดูแลผู้ป่วยโรคยากและซับซ้อน ต้องอาศัยวิทยาการทางการแพทย์สมัยใหม่ เพื่อให้ผลการรักษาดีที่สุด และในปีนี้จึงเป็นโอกาสอันดีที่เราสามารถที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ โดยการใช้วิทยาการการแพทย์สมัยใหม่ในการดูแลผู้ป่วย เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกระดับได้รับรู้และสามารถประยุกต์ความรู้เหล่านี้ไปใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วย การประชุมวิชาการปีนี้นะครับจะเป็นการจัดประชุมวิชาการที่คู่ขนานกันทั้งหมด ห้า ห้อง นอกจากเป็นการประชุม onsite แล้วก็ยังมีการจัดการถ่ายทอดแบบออนไลน์สำหรับผู้ที่สนใจที่ไม่สามารถจะเข้ามาประชุมในพื้นที่ของเราได้ แล้วก็จะเป็นการบรรยายโดยอาจารย์แพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญสูงในการดูแลผู้ป่วย อีกทั้งมีการเชิญวิทยากรจากภายนอกที่สอดคล้องไปกับเนื้อหาทางวิชาการเหล่านั้น มาให้ความรู้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกระดับ นอกจากการถ่ายทอดความรู้ทางการแพทย์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์แล้ว คณะกรรมการมีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชนทั่วไป ให้สามารถดูแลสุขภาพจิตและสุขภาพกายของตัวเองได้ ก่อนที่จะเข้ามารักษาในโรงพยาบาลครับ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือการมอบรางวัลแพทย์ตัวอย่างภาคใต้ที่อุทิศตนเพื่อผู้ป่วยและประชาชนในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ หลังจากนั้นก็จะมีการมอบรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นของคณะแพทยศาสตร์มหาลัยสงขลานครินทร์ที่ออกไปทำประโยชน์ให้กับเพื่อนมนุษย์ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้ ในปีนี้ก็จะมีการจัด Medicine Tournament นะครับหลังจากที่หายไปหลายปีนะครับจะเป็นการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการทางการแพทย์ ให้กับนักศึกษาแพทย์แพทย์ใช้ทุนและแพทย์ประจำบ้านและสุดท้ายก็จะเป็นการจัดนิทรรศการทางวิชาการ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากบริษัทยาและเวชภัณฑ์ต่างๆ ที่เป็นพันธมิตรกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์รวมถึงกิจกรรมชิงรางวัลหลายๆอย่าง ซึ่งปีนี้บอกได้เลยครับว่ารางวัลหลายๆอย่างเนี่ยน่าจับจองเป็นเจ้าของอย่างยิ่ง ห้ามพลาดกับงานประชุมวิชาการประจำปีคณะแพทยศาสตร์ ครั้งที่ สามสิบแปด Novel Medicine for Mankind การแพทย์ทันสมัยเพื่อเพื่อนมนุษย์ ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเรามาพบกันนะครับ